สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อวงจรพื้นฐานการต่อวงจรไฟฟ้าด้วยตนเองนะครับ เป็นตอนที่ 5 หลังจากที่เราผ่านไปแล้วนะครับ 4 ตอนด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับเป็นการต่อวงจรแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ โดยแนะนำให้เกี่ยวกับตั้งแต่พื้นฐานการต่อหลอดไฟนะครับ โดยผ่านสวิตช์1จุดพร้อมที่จะต่อสำหรับนำไปใช้งานได้ รายละเอียดต่างๆนั้นนะครับ ผมจะให้เป็นวงจรพื้นฐานให้ดูนะครับ ว่ามีวิธีการต่อยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ทางด้านปฏิบัติเพิ่มขึ้นมาสักครั้งหนึ่งเลยนะครับ การต่อดังกล่าวนั้นก็คือเราจะนำเอาไฟ AC ตรงนี้เป็นไฟ AC นะครับ 220 โวลต์นะครับ มาที่ผ่านเบรกเกอร์ซะก่อนนะครับเบรกเกอร์ ตัวนี้เราเรียกกันว่าเป็นเบรกเกอร์นะครับ หรือคำเต็มๆที่เขาเรียกกันว่าก็คือเป็น circuit breaker นั่นเองนะครับ circuit breaker นั้นจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นสวิตช์ตัด2ทางก็คือตัดทั้งสาย2เส้น เส้นหนึ่งเป็นลายอีกเส้นหนึ่งทำหน้าที่เป็น neutral นั่นเอง แล้วนำเอาไฟ AC ดังกล่าวนะครับ ถูกต่อผ่านจากเส้นลายครับไปผ่านสวิตช์ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ ถูกต่อผ่านสวิตช์ ใช้คำย่อๆนะครับ SW ก็ได้นะครับ ไปไหนไปต่อเข้ากับหลอดไฟ หลอดไฟเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือจะต่อเข้ากับสายเส้นที่ทำหน้าที่เป็น N N ก็คือทำหน้าที่เป็น neutral นั่นเอง ลักษณะการทำงานของวงจรนั้นไม่มีอะไรยากเลยนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้ว AC ที่เราป้อนเข้ามาเป็นไฟ AC 220 นั้นจะวิ่งผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ ในเมื่อสวิตช์ตัวนี้เบรกเกอร์ตัวนี้เปิดขึ้นมาคือ on ไปไหน ไปเข้าสวิตช์ครับ สวิตช์ต่อไฟเข้าไปที่หลอดไฟ ออกจากหลอดไฟครับมาที่นี่ครับ เสร็จแล้วก็มาครบวงจรที่สาย neutral ทำให้หลอดนี้สามารถที่จะติดขึ้นมาแล้วก็นำไปใช้งานได้ตามที่เราต้องการนั่นเอง ตรงนี้ก็คือเป็นหลอดไฟนะครับ หรือจะเป็นโหลดเป็นอะไรก็ได้ ลักษณะการต่อง่ายๆ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เรียนให้ทราบว่าถ้าเป็นของจริงไม่ใช่ของยากอะไรเลย โดยเฉพาะการต่อขอเน้นอยู่อย่างหนึ่งว่าสวิตช์นั้นจะต้องต่อผ่านเส้น L นะครับ ไม่ใช่เส้น N ถ้าต่อผ่านเส้น N แล้ว หากคุณไม่เปิดสวิตช์ก็คือปิดสวิตช์เมื่อไหร่ จะมีไฟเข้าไปที่วงจรตลอดเวลา มีโอกาสที่จะทำให้เกิดโดนไฟดูดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ยากง่ายอย่างไรนั้น เราลองไปดูจากของจริงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เชิญครับ ครับต่อไปนี้เราลองมาดูต่อนะครับว่าการต่อวงจรไฟฟ้าด้วยตนเองนั้น จากของจริงมีวิธีการต่ออย่างไรกันบ้างเลยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์พลนะครับ มาต่อมาสาธิตให้กับท่านผู้ชมชมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่
ครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับวงจรดังกล่าววันนี้ที่เราจะต่อกันนะ ก็มีตั้งแต่ไฟ 220 ที่ป้อนเข้ามาผ่านเบรกเกอร์
ครับใช่ครับ
นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้จะถูกกำหนดทำหน้าที่ตัดไฟทั้ง 2 เส้นก็คือทั้งเส้น N กับเส้น L นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าเข้ามา 2 แล้วก็ออกมาเป็น 2 ในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วจะถูกต่อผ่านเข้าไปที่สวิตช์ปิดเปิดก็คือตัวนี้ สวิตช์ทั่วๆไปจะตัดไฟเพียงเส้นเดียวเท่านั้นเองใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่
นะครับนะปกติแล้วต้องย้ำเลยนะครับว่าถ้าตัดต้องตัดเส้นที่เป็นไฟก็คือต้องเป็น L
เส้น L เท่านั้นครับ
ถ้าคุณไปตัด N ถามว่ามันทำงานไหมทำครับ
ทำครับ
แต่ปิดแล้ว คุณไปจับมีโอกาสโดนไฟดูดได้นะครับนะ
มีโอกาสไฟดูดแน่นอนครับ
แล้วก็เอาไฟเส้นนี้นะครับที่ต่อผ่านสวิตช์ไปเข้าหลอดไฟและหลอดไฟอีกเส้นหนึ่งครับไปรับไฟจาก โดยตรงเลยนะครับจากเบรกเกอร์ขึ้นมาก็คือเป็นสายเส้นที่เป็น N นั่นเองนะครับนะโอเคครับยังไงก็ลองให้อาจารย์ลองติดต่อนะสารอาจารย์ต่อให้ดูเลยนะครับเชิญได้เลยครับ
ครับจากสวิตช์ตัวนี้นะครับจะมาเข้าที่หลอดนี้นะครับแต่ผมยังไม่แตะหลอดเนาะนะครับเดี๋ยวอนุญาตต่อให้ดูนะครับ
ก็ดังที่ได้กลับเรียนให้กับท่านผู้ชมทราบเลยนะครับว่าบอร์ดอันนี้เป็นแผงสาธิตเหมือนกับที่เราต่อใช้กับไฟบ้านโดยตรงนั่นเอง แต่เราทำขึ้นมาให้เห็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับด้านนี้คือด้านหลังซึ่งเรามองไม่เห็นในขณะที่ใช้งานจริงๆกันแต่ถ้าอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้มันมีทั้งสวิตช์มีทั้งหลอดไฟหรืออื่นๆก็ได้นะครับโดยต่อผ่านเบรกเกอร์ที่ทำหน้าที่ตัดต่อวงจรอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ขณะนี้เป็นการต่อที่เราใช้สายที่เป็นสีมาตรฐานเลยนะครับสีน้ำตาลจำได้นะครับว่าเป็น L ก็คือเส้นที่เราต่อกับเส้นที่มีไฟนั่นเอง เส้นนี้เลยนะครับ ไปรับไฟจากเมนเลยนะครับจากเมน 220 ต่อผ่านเบรกเกอร์ไปแล้วออกจากเบรกเกอร์ขึ้นมาก็คือจะเอาไฟจุดนี้นะครับต่อเข้าไปที่สวิตช์ ตรงนี้เป็นจุดต่อทั้งหมดเราเรียกกันว่าเต๋าหรือลูกเต๋าก็ได้นะครับจับเป็นคู่คู่ที่เป็นจุดจุดเดียวกันก็คือสายที่เหมือนกันเป็นสีน้ำตาลและอีกคู่หนึ่งที่สีเหมือนกันก็คือเป็นสีน้ำเอเป็นสีน้ำเอก็เรียกสีน้ำเงินใช่ไหมอาจารย์
สีน้ำเงินครับหรือฟ้านะครับ
สีน้ำเงินนะครับในลักษณะอย่างนี้ครับน้ำเงินหรือฟ้าก็ได้ นะสวิตช์จะเข้าทางไหนก็ได้นะครับเข้าทางออกทางเพราะมันมีแค่2ขั้วเท่านั้นเองทางไหนก็ได้ สังเกตดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการปอกสายเลยนะครับ มาตรฐานการปอกยาวแค่ไหนยังไงวัดเสร็จแล้วกะพอดีพอดีก็จับเสียบต่อเข้าไปได้เลย ขณะนี้เราต่อสายไฟจากไฟที่ผ่านเบรกเกอร์แล้วเข้าไปที่สวิตช์ขั้วบนนะครับออกจากขั้วล่างนั้นจะถูกต่อเข้าไปที่หลอดไฟ ก็ใช้สายที่เป็นมาตรฐานเลยครับสายขนาด2 square มิลนะครับเส้นค่อนข้างใหญ่สักนิดหนึ่งอันนี้คือมาตรฐานที่เราใช้กันอย่างจริงๆนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ดูนะครับไม่เคยต่อไม่เคยลองเอาไปทำนะครับไม่ใช่ของยาก ถ้าทำตามนี้แน่นอนเลยนะครับคุณต่อได้ถูกต้องแล้วก็พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้ แต่ขอย้ำเลยนะครับว่าทุกครั้งการต่อวงจรไฟฟ้าท่านอย่าลืมนะครับก็คือต้องปิดไฟนะครับนะหมายถึงสับเบรกเกอร์ลงมาซะก่อนแล้วถึงจะต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ต่อสำหรับอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วต่อไปใช้งานนะครับ ตรงนี้เราทำเป็นจุดต่อนะครับเราเรียกกันว่าเต๋าก็ได้นะครับขันให้แน่นปกติแล้วถ้าต่อใช้งานจริงๆจะต้องให้แน่นที่สุดเลยนะครับแต่ขณะนี้สาธิตที่ดูก็คือในระดับหนึ่งเราต่อเข้าไปนะครับนะฮะ หลังจากต่อเสร็จ สายที่เป็น L สีน้ำตาลจะถูกต่อเข้าไปที่ขั้วหนึ่งของหลอดไฟที่อยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับ แล้วจากหลอดไฟขั้วข้างล่างเส้นนี้ จะถูกต่อโดยตรงไปรับไฟที่มาจากเมนก็คือจากเบรกเกอร์นั่นเอง ยากไหมครับผมเชื่อว่าไม่ยากนะ การทำงานโดยเฉพาะถ้าต่อหลอดไฟโดยทั่วๆไปต่อวงจรไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ดีต้องค่อนข้างต้องละเอียดอ่อนหน่อยนะครับอย่าทำแบบลวกๆเพราะโอกาสผิดพลาดแล้วจะทำให้เกิดอันตรายแล้วก็เกิดการเสียหายได้ โอเคครับ ต่อไฟจากเส้น N N ก็คือเส้นที่ไม่มีไฟนะครับเป็นสายกราวหรือสายดินเนี่ยนะครับนะฮะเอาไฟ สายที่เป็นเส้น N นะครับต่อจากเบรกเกอร์ แล้วก็ต่อเข้าไปที่หลอดไฟนั่นเอง ดูตามเลยนะครับดูตามแล้วก็ดูให้เข้าใจนะครับวิธีการต่อถ้ายังไงถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามขึ้นมาได้เลย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานจริงๆเลยนะครับใครๆก็ต่อได้นะครับไม่ใช่ของยากเย็นอะไรเลย โอเคเลยนะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วอาจารย์ลองดูความเรียบร้อยทีซิว่าโอเคไหม
ดูให้แน่นนะครับ
ดูให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ลองขยับลองจับดูนะครับแน่นไหมโอเค เสร็จแล้วนะครับลองดูด้านหน้าเลยครับเราใส่อุปกรณ์ไปใส่หลอดเข้าไป จะเช็คไฟก่อนหรือไม่อาจารย์หรือยังไง
หลอดไฟเดี๋ยวขออนุญาตเช็คไฟก่อนครับว่ามาทางไหนนะครับ
เช็คไฟก่อนเลยนะครับผมเสียบได้เลยนะครับ
เสียบได้เลยครับอาจารย์
โอเคครับ มีไฟมาไหม
อ๋อมาสลับด้านครับรบกวนอาจารย์
มาแล้ว สลับข้างนะครับ
กลับปลั๊กนิดนึงครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับไฟกระแสสลับตอนนี้มาอยู่ที่
ถูกต้องแล้วนะ
L นะครับถูกตำแหน่งแล้วนะครับ
เราจะเห็นว่าไขควงเทสไฟมีประโยชน์มากๆเลยสามารถที่จะตรวจเช็คว่าเส้นไหนเป็นดินเส้นไหนเป็นไฟหรือไฟมาเส้นไหนก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับโอเค ตอนนี้เบรกเกอร์ยังไม่ on ครับข้างล่างมีไฟไหม ไม่มีนะอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีเช่นเดียวกันลองสับเบรกเกอร์ on ดูซิว่าไฟมาหรือไม่ครับมาแล้วนะครับลองดูนะครับมองเห็นไหมครับ นี่คือไฟมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ต่อใส่หลอดไฟเข้าไปนะครับนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ลองปิดสวิตช์แล้วก็ลองใส่หลอดไฟดูครับว่าโอเคไหม ทุกวันนี้ที่เราใช้การเกลียวเหมือนกันหมดเลยนะครับขั้วของหลอดนั้นเป็น E79 นะครับเป็นหลอดเกลียวทั้งหมดลองดูครับ ติดแล้วนะครับ ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ใช่ของยากเย็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นการต่อหลอดไฟดังที่ผมให้เห็นเกี่ยวกับวงจรครับไม่มีอะไรมาก 1 เดินสายไฟจาก ในตู้ไฟของเรานะครับจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ต่อผ่านสวิตช์ที่เราต้องการออกจากสวิตช์นะครับก็มาเข้าหลอดไฟแล้วจากหลอดไฟเส้นหนึ่งก็ไปรับสายไฟจาก AC 220 โวลต์ป้อนเข้ามาอีกข้างหนึ่งเท่านี้ก็จบแล้วล่ะนะครับเราจะเห็นว่าการต่อนั้นไม่ใช่ของยากเลยนะครับง่ายๆนะครับทีนี้ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้เลยนะครับว่าในกรณีถ้าหากสมมุติ หากท่านมีอุปกรณ์ใช้อยู่ที่บ้านเป็นหลอดไฟชนิดไหนก็ได้ ถ้าเกิดการชำรุดเสียหายขึ้นมาโดยเฉพาะถ้าหากหลอดมันไม่ติดถามว่าเราควรจะไปตรวจเช็คที่ไหนอย่างไรกันบ้าง จากประสบการณ์ทั่วๆไปเลยนะครับเรียนให้ทราบเลยว่าถ้าเป็นวงจรภายในบ้านนั้นโดยทั่วๆไปแล้ว พวกสวิตช์ต่างๆก็ดีนะครับ หรือขั้วหลอดต่างๆ พวกนี้โอกาสเสียจะไม่ค่อยมี มักจะมีปัญหาเสียมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของหลอดไฟนั่นเองนะอาจารย์นะ
ถูกต้องครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นหลอดไฟที่ใช้ครับของเดิมจะเป็นอย่างไรก็ได้ จะเป็นหลอดแบบของหลอดเป็นแบบรุ่นเก่านะครับนะหรือจะเป็นหลอดประหยัดนะครับ
ครับ
เสียขึ้นมาอาจจะไปซื้อของเดิมอย่างนี้ขึ้นมา ผมว่ามันไม่ทันสมัยแล้ว
ใช่แล้วครับ
นะฮะแล้วก็มันก็ไม่ประหยัดด้วยนะครับ ทุกวันนี้ดีที่สุดแนะนำเลยนะครับ ใช้เป็นหลอด LED จะเป็น 3 วัตต์ 5 วัตต์ 7 วัตต์ 9 วัตต์แล้วแต่นะครับ แต่ให้ความสว่างนั้นค่อนข้างสูง อุณหภูมิก็ไม่เกิด ไม่ต้องทำอะไรครับ ถอดหลอดเก่าออกแล้วก็เอาหลอดใหม่จับใส่เข้าไปก็โอเคแล้ว ไม่ต้องไปวัดนะครับ หลอดพวกนี้มิเตอร์วัดไม่ได้นะครับว่าเสียไม่เสีย เพราะมันเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในอาจารย์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเสียขึ้นมามันไม่ติดขึ้นมา ง่ายที่สุดก็คือลองเปลี่ยนหลอดดูถ้าเปลี่ยนแล้วมันติดก็โอเคจบเท่านั้นเอง
ลองเป็นหลอดใหม่ดู
อันนี้ก็คือตอนที่เราแนะนำให้นะครับ เกี่ยวกับการต่อพร้อมทั้งวิธีการตรวจเช็คขั้นพื้นฐานนั่นเอง นะครับ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ส่วนใหญ่นะครับในตำแหน่งของหลอดตะเกียบหรือ E27 เนี่ยนะครับที่เบ้ามันนะครับ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับก็คือนะครับตำแหน่งของนิวตันนะครับจะอยู่ที่นี่ครับ ที่ขอบนะครับที่ขอบส่วนตำแหน่งของลายครับอยู่ที่ตรงกลางนะครับ
ครับ อย่าให้ช็อตถึงกันเนาะ
อย่าให้ช็อตถึงกันนะครับนี่ครับที่ตำแหน่งของนิวตันครับ
ครับครับ
เราเช็คกันง่ายๆครับเดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์ให้ดูนะครับ ตรงขอบจะต้องไม่มีไฟนะครับนี่ครับต้องไม่มีไฟนะครับส่วนตรงรูตรงกลางครับที่ถูกตำแหน่งของ L คือนี่ครับ เปิดสวิตช์แป๊บนึงครับ กลับด้าน
กลับกัน
กลับด้านนะครับอาจารย์ทุกคนครับ
กลับได้นะครับโอเคครับ
ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกนะครับต้องอย่างนี้ถูกต้องอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับ
นี่ครับ
ขอย้ำเลยนะครับ
นี่คือตำแหน่งของลายนะครับหรือ L
สายที่ต่อถูกต้องนั้น เส้นที่ต่อให้กับขั้วของหลอดทั้งสองตรงนี้นะครับจำไว้เลยว่าถ้าต่อเสร็จนำเอาไขควงไปเช็คแล้วนะครับ ขอบนี้จะต้องเป็นสายกราวหรือว่าสาย N ส่วนที่เป็นไฟนะครับ หรือเป็น L จะต้องต่ออยู่ที่ขั้วกลางเส้นนี้ ง่ายที่สุดเลยก็คือให้ใช้ไขควงเทสไฟนะครับเช็คขึ้นมาได้
ใช่ครับอาจารย์
ทีนี้ถ้าไปเจอแล้วมันตรงมันไม่ตรงตามนี้แหละถามว่าใช้งานได้ไหม
ใช้งานได้ครับอาจารย์แต่อันตราย
ได้ครับ แต่ถ้าหากสมมุติคุณไม่ได้ไปยุ่งไม่ต้องไปสับไปเปลี่ยนมันนะครับ
ครับ
แล้วกันแล้วเลยไปเลยก็เลยไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าต่อใหม่อยากจะแนะนำว่าต่อให้ถูกต้อง เพราะถ้าหากท่านไม่ใช่เป็นช่างมืออาชีพของเก่าเขาทำยังไงแล้วไปรื้อไปปรับไปเปลี่ยนใหม่หากมันยุ่งยากเกินไป ผมคิดว่าข้างในอยู่ข้างในเราคงไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีโอกาสเปิดเปลี่ยนไปเสียกันบ่อยๆนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นฝากเลยนะครับว่ามาตรฐานที่ถูกต้องอย่าลืมนะครับ ต่อยังไงก็แล้วแต่ เส้นที่เป็น L จะต้องอยู่ตรงขั้วกลางตรงนี้ ซึ่งจะไปสัมผัสกับขั้วหลอดก็คือด้านที่อยู่ทางด้านนี้นั่นเองตรงนี้ครับ อันนี้คือ L หรือเส้นที่มีไฟนะครับ ตรงนี้คือ N ครับ N เป็นเกลียวบิดอยู่โดยรอบตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไปจับตรงนี้ N เราทราบดีแล้วว่าไม่มีไฟครับ โอกาสดูดจะไม่มีนะครับ อันนี้เล็กๆน้อยๆก็อยากจะแนะนำครับ แล้วสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ครับ ในกรณีถ้าหากไปทำไฟจะได้ไม่เกิดมีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นนั่นเอง ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ